สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะฮะมาแปลกนิดนึงนะฮะวันนี้จะมาพูดถึง กลุ่มเพศที่เขาเรียกว่า LGBT นะฮะสมัยก่อนจะมีเพศชายเพศหญิงนะครับตอนนี้เป็น LGBT นะบางคนจะงง LGBT คืออะไรตอนนี้คือ LGBT ค่อนข้างที่จะมาแรงนะฮะแล้วก็เป็นกลุ่ม เพศหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในสังคมนะฮะทั่วโลกนะครับเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการ ใช้เงินเยอะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการหาเงินได้เยอะหาเงินเยอะใช้เงินเยอะหาเงินเก่งนะเอ๊ะงงว่า LGBT มันคืออะไร LGBT ก็คือย่อมาจากนะ Lesbian L ก็คือ Lesbian G ก็คือ Gay นะครับ B ก็คือ Bisexual นะครับส่วน T ก็คือ Transgender นะ Transgender ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า คืออะไรนะผมอาจจะ ไม่ใช่กลุ่มนี้นะก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะ <laughs> ก็คือ เดาเอานะฮะ L ก็ lesbian ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ผู้หญิงที่เป็น คู่กันนะ <laughs> ทอมดี้เอาว่าง่ายๆนะเกย์ก็รู้อยู่แล้วเกย์นะ bisexual นี่ก็คือ ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง <laughs> นะครับก็คือได้ทั้งสองอย่างนะได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ส่วน transgender ก็คือ เป็นเรียกว่าข้ามเพศนะคือที่แบบ แปลงเพศแล้วนะครับก็คือถ้าเป็น ทอมก็คือเป็นผู้ชายแล้ว <laughs> แต่ผมไม่รู้เป็นผู้ชายยังไงนะแต่ถ้าเกิดผู้ชายแปลงเพศเป็นผู้หญิงอันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับก็คือตัดอะไรบางส่วนออกไปนะครับแล้วก็เสริมอะไรบางส่วนขึ้นมานะก็อันนี้เรียกว่า transgender นะครับก็คือ LGBT นะเขาบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ มีกำลังซื้อสูงแล้วก็ ถ้าค้าขายพวกกลุ่มพวกนี้ก็จะค้าขายเก่งนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ ดูแลสุขภาพนะรักความอิสระนะรักการท่องเที่ยวนะใช้เงินมีไลฟ์สไตล์ นะกลุ่มคนพวกนี้คือจะประมาณอย่างนี้นะก็เลยนะเป็นที่มาที่ไปของคลิปวันนี้นะฮะเขาบอกว่าอสังหานะครับเจาะอำนาจซื้อ LGBT พร้อมจ่ายนะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับ กลุ่มเพศทางเลือกหรือเรียกว่า LGBT เนี่ยนะครับชาวไทยเนี่ยอายุมากกว่า15ปีเนี่ยจะมีจำนวนประมาณ 3.6 ล้านคน หรือมีสัดส่วนราวๆ 5% ของประชากรของประเทศไทยนะ ถือเป็นตลาดใหม่ที่น่าสนใจในการผลิตสินค้าขึ้นมาตอบสนองความต้องการที่นะฮะเฉพาะเจาะจง รวมทั้งค่ายอสังหาริมทรัพย์เริ่มเปิดตลาดที่อยู่อาศัยเฉพาะเจาะตลาดนี้นะ เปิด คือแบงค์เนี่ยเข้าใจได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมมีลูกค้าพี่ครับผมจะกู้บ้านกับแฟนกู้ร่วมได้ไหมครับเอ๊ะก็ไม่มีปัญหานี่ฮะจดทะเบียนสมรสกันไหมไม่จดครับไม่เป็นไรงั้นก็ไป เขาเรียกว่าไงไปแสดงตัวนิดนึงอ่ะนะครับแต่ว่าแฟนผมเป็นผู้ชาย <laughs> อย่างเงี้ยสมัยก่อนก็อาจจะยากนิดนึงนะหรือเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงคู่กันเป็นแฟนกันแต่ตอนนี้แบงค์เขาเปิดโอเพนแล้วนะครับเขาบอกว่า ตัวเลขของ LGBT Capital นะครับปี 62 เนี่ยพบว่า กลุ่มเพศทางเลือกหรือ LGBT ชาวไทยอายุมากกว่า 15 ปี มีจำนวน 3.6 ล้านคน หรือมีสัดส่วนราวๆ 5% ของประชากรคนไทยถือเป็นตลาดใหม่ที่น่าสนใจในการผลิตสินค้าขึ้นมาตอบสนองความต้องการที่เฉพาะเจาะจง รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์หลายรายเริ่มเปิดตลาดที่อยู่อาศัยเฉพาะ LGBT ไม่ว่าจะเป็นแสนสิริ Origin SC Asset และพฤกษานะก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มนี้เขาจะมีบ้านไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องยังไงเหมือนกันนะผมไม่รู้เหมือนกันนะ คุณสุมิตรานะฮะกรรมการ Terra Media and Consultant and Consulting นะบอกว่า กลุ่ม LGBT มีอำนาจซื้อสูงนะครับนับเป็นโอกาสทางการตลาดที่สำคัญ ซึ่งจากการเก็บข้อมูลของ Terra BKK เนี่ย 1,132 รายเนี่ยพบว่านะครับ กลุ่มผู้มีรายได้มากกว่า 85,000 บาทต่อเดือนนะ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ LGBT มีสัดส่วนสูงถึง 19% เทียบสถานะชายหญิงมีสัดส่วน 15% และกลุ่มที่มีรายได้ 50,000 ถึง 85,000 ต่อเดือนนั้นกลุ่ม LGBT มีจำนวนมากกว่าอยู่ที่ 23% เมื่อเทียบกับชายหญิงทั่วไปมีแค่ 14% ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูงเมื่อเทียบกับกลุ่มคนในวัยเดียวกันและมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะ lesbian gay bisexual transgender คือพวก ข้ามเพศเนี่ยเขามีรายได้สูงกันนะพวกนี้แปลกดีจริงๆไม่แปลกนะผมมีเพื่อนเป็นเกย์อยู่เหมือนกันนะ นะเป็นรักแห่งสยามกับผมตั้งแต่เด็กๆอ่ะ <laughs> มันก็เก็บเงินเก่งนะแล้วมันก็หาเงินเก่งนะพวกนี้มันจะเป็นแล้วเรียนหนังสือเก่งนะพวกนี้นะครับเขาบอกว่าส่วนแนวโน้มการเลือกซื้ออสังหากลุ่มคน LGBT เนี่ยจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการเลือกซื้อสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือของแบรนด์มากกว่ากลุ่มชายหญิง และเป็น5อันดับแรกที่ให้ความสำคัญสะท้อนให้เห็นว่าแบรนด์และความน่าเชื่อถือมีผลต่อการตัดสินใจซื้ออสังหาของกลุ่ม LGBT ขณะเดียวกันนะฮะส่วนใหญ่มักอยู่กัน2คนเป็นหลักเพราะไม่มีลูกซึ่งจะแตกต่างกับพฤติกรรมของคนซื้อบ้านส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่วางแผนครอบครัวมีสมาชิกมีลูกนะ หรือต้องการอยู่เป็นครอบครัวใหญ่มีปู่มีย่ามีตามียายเขาว่ากันไปแต่กลุ่มนี้จะอยู่กันแค่2คนนะครับอาจจะเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว LGBT เป็นกลุ่มคนที่มีรายได้สูงจึงถือเป็นอีกกลุ่มผู้บริโภคที่สินค้าและบริการจากแบรนด์ต่างๆให้ความสนใจในการเจาะตลาด ทั้งนี้นะครับ LGBT เป็นกลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบ work hard play hard ทำงานหนักแล้วก็เที่ยวหนักเล่นหนัก ดังนั้นรูปแบบอสังหาที่ได้รับความนิยมของคนกลุ่มนี้จึงเป็นคอนโดมากกว่าบ้านเดี่ยว เพราะตอบโจทย์เรื่องความสะดวกของทำเลที่ตั้งและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีครบครันนะ ต่อมาเขาบอกว่าปัจจัยในการเลือกซื้ออสังหาคนกลุ่มนี้นะ LGBT นั้นให้ความสำคัญมากกว่ากลุ่มคนชายหญิง นะคนกลุ่มชายหญิงคือพื้นที่ส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการที่สามารถตอบสนองความต้องการและไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตซึ่งแนวโน้มคนกลุ่มนี้จะมีเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมเพราะหลายประเทศทั่วโลกเริ่มเปิดรับสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันและมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น ไม่เว้นแต่เรื่องของความรักหรือเรื่องของสถานะทางเพศนะลองสำรวจกันดูนะ เราอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผมก็ต้องลองสำรวจตัวเองดูกันเนี่ยอยู่กลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าอยู่นี้ผมอาจจะเป็นตัว B นะ bisexual หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คงไม่ใช่ transgender นะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยยังไม่มี developer ค่ายไหนที่พัฒนาโครงการมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคน LGBT แบบเฉพาะเจาะจง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามในการสื่อสารผ่านโฆษณาในรูปแบบต่างๆที่สะท้อนดึงดูดกลุ่มลูกค้าเหล่านี้เช่น M สีลมนะที่ช่วงท้ายก่อนปิดโครงการเปิดสีป้ายโฆษณาเป็นสีชมพูแสดเพื่อดึงดูดกลุ่ม LGBT เพราะโครงการพบว่ามีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ในโครงการจำนวนมากค่าย SC Asset เจ้าของโครงการ Centric ห้วยขวางที่ใช้ ผู้แสดงเป็น LGBT หรือค่ายแสนสิริมีโครงการ บูก้านนะชื่อโครงการเขาแปลกๆนะ บ้านหรูระดับ Exclusive Resident นะ Resident ใจกลางเมืองราคาเริ่มต้นที่ 30-80 ล้านบาท กับแนวคิด My Home Speaks for Myself บ้านที่บ่งบอกความเป็นตัวตนในสื่อโฆษณาใช้ผู้ชายแทนใช้ครอบครัวซึ่งหลายๆคนกล่าวว่าน่าจะตอบรับกลุ่ม LGBT นะอสังหาก็เริ่ม LGBT กับเขาแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับในการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยหลายธนาคารเช่นไทยพาณิชย์ UOB กสิกรไทยได้เปิดรับพิจารณาการกู้ร่วมไม่แตกต่างจากคู่สมรสชายหญิงปกติ ซึ่งด้านวงเงินการปล่อยสินเชื่อและเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อก็เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังกลุ่ม LGBT จริงๆไม่ได้อยากให้มองเขาแบบเฉพาะเจาะจงเพราะพวกเขายังอยากกลมกลืนอยู่กับคนทั่วไป กลยุทธ์ที่ตอบโจทย์ควรเคารพความเป็นตัวตนของกลุ่มบริโภค กลุ่มผู้บริโภคเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาที่ต้องการยอมรับจากสังคมยอมรับในความเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศผ่านสินค้าและบริการที่มีรสนิยมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์วัสดุโทนสีการตกแต่ง หากสามารถพัฒนาโครงการที่สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ได้โอกาสนะที่กลายเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของคนกลุ่มนี้จะไม่ยากที่สำคัญนะครับ เป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงที่มีความพร้อมในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าทั้งอสังหาทั้งแบงก์สนใจ LGBT นะครับถึงแม้จะเป็นกลุ่มคนแค่ 5% ของประชากรคนไทยเท่านั้นนะ ก็เขามีกำลังซื้อสูงมีหน้าที่การงานดีมีการใช้เงินเยอะนะ คือใช้เยอะทุกอย่างทำงานเยอะใช้เงินเยอะหาเงินเยอะใช้เงินเยอะเก็บเงินเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์นะครับก่อนจบคลิปนะลองสำรวจตัวเองก่อนนะครับเป็น LGBT เปล่านะ <laughs> ผมก็เป็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่คงไม่ใช่ T transgender ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า สภาพร่างกายผมไม่น่าจะเป็นไปได้ <laughs> เพราะว่า มันไม่เหมาะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะเอาเป็นเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ฟังแล้วเป็นความรู้นะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แต่ละธุรกิจเขาจับตามองว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงนะครับโอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ไปตามนี้แล้วกันก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีสมัครข้างๆกด subscribe กลุ่มกด ปุ่มกดติดตามนะฮะ ปุ่มกดสมัครนะพูดผิดพูดถูกปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเนี่ยนะฮะก็จะเข้าไปในกลุ่มพิเศษเฉพาะสมาชิกที่อยู่ในช่องผมนะเสียตังค์เดือนละ300จะมีคลิปเฉพาะ ลึกเจาะลึกเรียบเรียงรวบรวมเหมือนหนังสือเลยเหมือนหนังสือเสียงเลยคุณฟังแล้วคุณเพลินเลยนะ ก็ลองดูใครไม่อยากเสียสตางค์ก็ฟังช่อง YouTube ธรรมดาของผมนี้ได้เหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ